สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบใหม่ของ Rov นะครับใน Season 15 นะครับว่ามันมีการเปลี่ยนอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะสรุปง่ายๆนะครับผมสรุปง่ายๆเข้าใจ แป๊บเดียวนะครับผม สั้นๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม มาแล้วครับผมอย่างแรกนะครับผมเริ่มด้วยที่สนามรบนะครับผมมีการเปลี่ยนให้เลนกลางนะครับผมกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับผม โอ้โหไกลมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเลนกลางกว้างขนาดนี้นะครับผมต้นเกมมันก็จะแก๊งกันยากขึ้นนะครับอย่างอันนี้คือถ้าเลนกลางมาแล้วใช่ไหมแล้วเรารอดักอ่ะแล้วเนี่ยมันก็จะไกลขึ้นนะครับผมมันก็จะ แก๊งยากนะครับทำให้เลนกลางนะครับผมเล่นง่ายขึ้นนะครับผม แล้ว ฮิว ตรงเลนกลางนะครับผมตรงที่ผมยืนนะครับมันก็จะเพิ่มมานาเพิ่มขึ้น 20% นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องที่2กันเลยนะครับผม อันดับที่2นะครับคือไอเทม support ที่เปลี่ยนนะครับผมก็คือ จะเป็นไอเทมที่มันมีเลเวล1เลเวล2เลเวล3เนี่ยนะครับผม มันก็จะเป็นไอเทมของ tank roaming เป็น mage roaming fighter roaming นะครับผม โดย tank roaming นะครับจะเพิ่มพลังชีวิตนะครับผม แล้วก็มีลด cooldown 10% อยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลังเวทนะครับของ mage roaming นะครับแล้วก็ลด cooldown ส่วน fighter ก็เป็นพลังโจมตีและลด cooldown นะครับผมโดยถ้าเกิดเราออกไอเทมนี้มาแล้วนะครับผม มันก็จะได้ หากเราอยู่อันดับเงินแบบ ที่ low ของทีมนะมันก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น skill ติดตัวนะครับผมเหมือนไอเทมก่อนๆนะครับผม แล้วไอเทม tank roaming นะครับผมมันก็จะเพิ่ม พลังชีวิตให้เรานะครับ แล้วก็จะมี stack ให้เก็บนะครับผม stack นะครับผมเก็บได้ประมาณสูงสุด10ครั้งนะครับผม10ครั้งทุกๆ40วินะครับผมมันก็จะขึ้น1ครั้งนะครับผมสามารถเก็บได้10ครั้ง และแต่ละครั้งนะครับจะได้80 HP ส่วน mage roaming นะครับผมเก็บได้สูงสุด10ครั้งเหมือนกัน ทุกๆ40วิแล้วก็จะได้ทุกครั้งละประมาณ10พลังเวทนะครับผมอันนี้ก็ครั้งละ5พลังโจมตีนะครับผมโดยโล่อันแรกนะครับผมเดี๋ยวผมขอเพิ่มเงินแป๊บนึงนะครับผม โดย อันนี้เป็น tank roaming อันแรกนะครับผมก็คือโล่ เป็นโล่คล้ายๆกับไอเทมเก่านะครับผม เป็นโล่คล้ายๆกับไอเทมเก่าก็คือหากเรา กดที่โล่นะครับมันก็จะสร้างโล่ที่ดูดซับความเสียหายนะครับผม ให้กับตัวเองและพันธมิตรที่อยู่รอบข้างวงนะครับ รอบข้างวงที่ผมกดไว้นะครับผมก็คือทั้งเพื่อนเราก็ได้ทั้งเราก็ได้นะครับผมคือได้ทั้งทีมนะครับผมแต่ต้องอยู่ในวงนะครับผม เหมือนไอเทมก่อนๆนะกดแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเกาะเพิ่มขึ้นมานะครับผมโอเคไอเทมนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะอธิบายไอเทมต่อไป ส่วนไอเทมนี้มันจะเหมือนแหวนของโรมมิ่ง เหมือนแหวนนะครับเหมือนแหวนของไอเทมก่อนหน้านี้นะครับผมก็เปิดแล้วก็จะเปิด map ประมาณ4วินาทีนะครับผม เปิด map 4วิ แล้วก็ไอเทมต่อไปนะครับผม อันนี้คือไอเทมมาใหม่นะครับ เหมือน panic ของป่านะครับผม ก็คือ ถ้าเรากดใส่ศัตรูแล้วมันก็จะ slow ศัตรูแล้วก็สร้างความเสียหายด้วยนะครับผม slow ประมาณนิดหน่อยครับ 30% นะครับ น่าจะ ประมาณ 30% เดี๋ยวผมดูกันนะครับ สร้างความเสียหาย 500 500 นะครับ บวกเลเวลของฮีโร่นะคูณ 50 นะครับพอลดความเร็ว 30% นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ต่อไปนะ ต่ออันนี้คือลมเป็นไอเทมฟื้นฟูเหมือนเกาะนะครับผมได้เกาะขึ้นมา ได้ป้องกันสถานะ ได้เกาะอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับผม
Always forward, never back.
อ๋อ ไอเทมนี้คืออันนี้นะครับ ล้างสถานะ ก็เหมือนไอเทมก่อนหน้านี้นะครับผม ล้างสถานะ โอเค อันนี้ก็คือล้างสถานะผิดปกติทั้งหมดนะครับ 0.5 วิ ไอเทมนี้คือ aura buff นะครับผม ก็เหมือนไอเทมเป็นไอเทมเกาะที่
My blood rage is over 9,000!
เหมือนเป็นเกาะเวลาเราไปยืนข้างๆใครเวลาอยู่ในทีมอะไรเนี่ย มันจะเป็น buff ทีมนะครับผมอ่านให้ฟังนะครับผม ได้รับเกาะ 50 นะครับตนเองและพันธมิตรที่อยู่รอบๆนะครับ จะได้รับเกาะ 80 และเกาะเวท 60 นะครับผม ต้องอยู่บริเวณรอบๆเรานะครับผม ถ้าอยู่ ไกลก็คง
My three loves are ale, battle, and kittens!
ไม่ได้รับ เกาะนะครับผม โอเค อันนี้คือไอเทมของ tank roaming นะครับผม mage roaming ก็เหมือนกันนะครับผม ก็จะได้เป็นพลังเวทแทน แต่ เอฟเฟกต์ skill เหมือนกันหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าจะได้พลังโจมตีแทนนะครับผม โอเคนะครับ เรื่องนี้เรื่องที่2โอเคแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปต่อเรื่องที่3กันเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องที่3นะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงก็คือเรื่องของไอเทมนะครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับผมเป็นเหมือนอะไรเวท เหมือนแบบเกาะเวทนะครับผม ไม่เชิงว่าเกาะเวทนะครับผม มันเป็น โบนัสพลังเป็นของเวทนะกันนะครับผม ที่ทำให้เหมือนติดพิษนะครับผม ก็คือไอเทมชิ้นนี้จะโดน nerf ลงมานะครับผม เพราะว่าหลังเกมอ่ะมันโหดเกินไปนะครับผม เพราะมันบวกเปอร์เซ็นต์เลเวลนะครับผม เอาไปคูณกับเลเวลนะครับ มันก็เลยเอาออกเอาเปอร์เซ็นต์ของเลเวลออกไปนะครับผม อันนี้คูณกับเลเวลออกไป ไอเทมที่ต่อไปนะครับ เป็นไอเทมชิ้นที่2นะครับผม อันนี้ก็ nerf ลงมานะครับผม ให้ไอเทมมัน ปรับลด cooldown หายเอาออกไปเป็นพลังความเสียหายเวทแทนนะครับผม เป็น 20 นะครับผม แล้วก็ปรับ nerf อะไรบ้างก็นิดหน่อยนะครับ ส่วนไอเทมชิ้นที่3นะครับ เหมือนว่าเพิ่มขึ้นมานะครับผม เป็น buff นะครับผม เป็น พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา พลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา100นะครับผม พลัง เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับผมว่าพลัง ความสามารถนะครับผม และลดเกราะลง50 หน่วย สร้างความเสียหายและลดเกราะอีก60 หน่วยนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวจะไปพูดถึงเรื่องที่4นะครับผม เรื่องของการพลังปรับสมดุลพลังแฝงนะครับผม โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในหน้าพลังแฝงเลยนะครับผม พลังแฝงที่เปลี่ยนนะครับมันก็จะมี อันนี้นะครับผม มาใหม่มาแทนเคียวนะคะเคียวเขาก็จะเอาเคียวออกไปแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับพลังแฝงชุดแรกนะครับผมจะเป็นผีเสื้อนะครับผม ก็ถ้าเกิดเราไม่ได้เดินนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ได้เดิน หรือว่าการโจมตีครั้งต่อไปจะทำให้ ความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลดลง 30% นะครับพร้อมติดสัญลักษณ์นะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมอันที่2นะครับเป็นพลังแฝงของนาฬิกานะครับผม ก็คือหลังจาก12 นาทีแล้วนะครับผมถ้าเรายังไม่ได้ใช้พลังแฝงให้ครบ2ครั้ง ก็จะเปลี่ยนเป็นเงิน300โกแทนนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นอันพลังแฝงอันที่3นะครับก็คือโบนัสจากคลิปเนี่ยนะครับผมก็คือถ้าเราโจมตีคลิปครบ สังหารคลิปนะครับครบทุก10ครั้งก็จะได้รับเงิน200โกนะครับผมต่อไปนะครับเป็นของพลังแฝงไอ้ดาเวลนะครับผมลด cooldown นะครับผมก็จะคือยกเลิก ลดความเสียหายลง 10% นะครับผมโอเคนะครับผม ต่อไปเป็นของพลังแฝงอันนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดฮีโร่ ระยะไกลใช้นะครับผมก็จะมีพลังแฝงเจาะเกราะนะครับผม ฮีโร่แบบตีระยะไกลนะครับแล้วก็เจาะเกราะเวทอีก 15% นะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นปรับอันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น buff นะครับก็คือ ปรับเป็นสร้างความเสียหายจริงนะครับ 2% ของ HP สูงสุดนะครับผมก็ถือว่าแรงขึ้นนะครับผมอันนี้ต่อไปเป็นพลังงานเป็นพลังแฝงของ Shadow Blade นะครับผม Shadow Blade ก็คือ ระยะเวลาการโจมตีจาก2วิเป็น4วินะครับผมปรับสร้างความเสียหายสะสม 30 เป็นก็คือเพิ่มมานะครับเป็น 0.1 AD นะครับผมก็ปรับเพิ่มให้มันแรงขึ้นนะครับผม ของ พลังแฝง Shadow Blade นะครับผม โอเคต่อไปนะครับเป็นพลังแฝงของอันนี้นะครับผมก็คือปรับจาก ลด cooldown 20 วิให้เป็น 10 วิแล้วก็เพิ่ม buff จาก 2 วิหลังออกจากพุ่มไม้นะครับผมจากเพิ่มเป็น 2 วิเป็น 4 วินะครับผมโอเคต่อไปนะครับเป็นพลังแฝงของอันนี้นะครับผม มันเขาบอกว่ามันจะยกเลิก 0.25 AP นะครับผม อ๋อไม่ใช่ AP นะครับเป็น AD โอเค damage นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป อันที่ 5 กันเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นอันที่ 5 นะครับผมเป็นการแจ้งเตือนเลนนะครับผม เมื่อเราเล่นตำแหน่ง fighter นะครับผมจะมีลูกศรสีม่วงนะครับชี้ว่าเราอยู่เลน Dark Slayer และให้เราไปทางไหนนะครับผมจะให้เราขึ้นด้านบนนะมันก็จะมีลูกศรบอกให้เราขึ้นด้านบน อันนี้คือง่ายต่อผู้เล่นใหม่นะครับ ผม
Relationships are such a bother.
คือผู้เล่นใหม่จะเข้าใจแล้วว่าเขาให้เราไปตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนนะครับผมโอเคต่อไปนะครับผมเป็นระบบร้านค้านะครับผมการสั่งซื้อแบบล่วงหน้านะครับผมมันจะไม่ให้เราสั่งซื้อแบบไอเทมถูกที่สุดแล้วนะครับผมมันจะให้เราไปเริ่มจากไอเทมตรงกลางก่อนนะครับแล้วค่อยไปไอเทมตรง สูงสุดเลยนะครับผมถ้ายังมีบางอันนะครับจะมีอยู่2อันมันก็จะให้เราไปตรงกลางให้เราเลือกเป็นไอเทมตรงกลางก่อนนะครับแล้วค่อยไปไอเทมสูงสุดนะครับผมซื้อล่วงหน้านะครับผมโอเค ครับต่อไปเป็นระบบ ประพฤตินะครับผมระบบความประพฤตินะครับผมมันก็จะปรับให้เรา มีความแล้วก็จะปรับให้ความมันเคร่งขึ้นนะครับผมแล้วปรับระบบ ความประพฤตินะครับผมแล้วเกิดเราแบบ คุมความประพฤติได้ดีตลอดมันก็จะมีของรางวัลหรือว่าถ้าเกิดเราคุมไม่ได้เราโดนหักคะแนนตลอดมันก็จะเป็นมีบทลงโทษให้เรานะครับผมระบบนี้ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับผมเห็นเขาแจ้งว่ายังไม่เปิดใช้งานโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูระบบของ Emoji กันเลยนะครับผมเป็นระบบใหม่นะครับผม ปรับแต่งนะครับผม มันจะมีตรงนี้นะครับผมตรงปรับแต่งแล้วก็มาแสดงความรู้สึกแล้วก็จะมี Emoji นะครับผม มันจะมาแทน ไอ้ที่มันเป็นคำพูดที่ว่าขอบคุณอะไรเนี่ยนะครับผมจะมาแทนนะครับผม มันจะทำให้แบบดูมีอะไรเนี่ยครับขึ้นบนหัว อะไรเงี้ยดีใจจังแง่ๆอะไรเงี้ยผมมันก็ ถือว่าเป็นระบบที่แปลกใหม่ถือว่า โอเคครับสะดวกไม่ต้องไปกดขอบคุณไม่ต้องไปกดอะไรแบบ เดิมๆนะครับมันเป็นอะไรที่แบบ ใหม่ครับผมโอเคครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเป็นการปรับระบบฮีโร่นะครับผมซึ่งมันจะมีให้ดู ในเว็บของ Garena ในเพจ ROV นะครับผมก็รอมันอัปเดตมันจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมก็ขอ อธิบายเพียงแค่นี้นะผมเรื่องของ สนามรบเรื่องของ ฮีโร่เรื่องของไอเทมนะครับเรื่องของพลังแฝงเรื่องพิเศษอะไรต่างๆนะครับแล้วมันจะมีตรงปุ่มนี้ขึ้นมาใหม่นะครับคือปุ่มพลังเป็นปุ่มพิเศษนะครับผมสามารถ มาสุ่ม ได้ง่ายๆเลยนะครับผม คือไม่ต้องไปคลิกที่ร้านค้าแล้วนะครับผมสามารถมาคลิกตรงนี้ก็มาสุ่มฮีโร่ได้เลยนะครับผมมาสุ่ม skin ได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม